โอ้ยติดเฉยเลยอ่ะ สวัสดีนะครับเพื่อนๆ สวัสดียามเย็นของวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ก็ ผมอยู่ที่ ฉะเชิงเทรานะครับ วันนี้มาทำธุระนะครับ ก็มาเจอนี่ครับ แดดนะครับ เป็นรถสนามของที่นี่นะครับ คันนี้ซื้อมาหรือ ทำขึ้นมาเอง
ซื้อแล้วก็สร้างเครื่องซื้อ
ซื้อมานานยังครับ
นาน
นานแล้ว อันนี้ไปแข่งสนามไหนมาบ้างเนี่ย มีติ๊กเกอร์เลยนะ เฮ้ย 46 จริงเหรอ ได้ 46 จริงๆ หรือเขียนเอา
อันนี้จากสนาม
จากสนามมาเลยนะครับ โอ้โห สุดยอดนะ เจ้าของรถเขากำลังล้างเลย เมื่อกี้จอดรถลงมา เฮ้ย สีสะดุดตาเลยครับ สีเหมือนหมวกกันน็อกที่แบบว่าเขาเพ้นนะ สีใช้ได้เลยนะครับ อะไหล่รถก็ ไม่เท่มาก แต่ก็โดยรวมแล้วก็ใช้ได้ครับ ก็จะมีท่อปลายปืนนะครับ ท่อปลายปืน แล้วก็ พักเท้าเป็นเกียร์โยงครับ เอ๊ะ เบรกเท้าไม่มี เบรกไงเนี่ย <laughs> เบรกเท้าไม่มีนะครับ เดิม คือสภาพโดยรวมนี่ เหมือนยังไม่ได้บิ้วอะไรใหม่นะครับ นี่ก็เป็นฝาครอบเครื่องนะครับ เหมือนเคยยิงทรายมาแล้ว แต่ว่ามันถลอกนะ มันถลอก ครับ แล้วก็ จะมีหม้อน้ำแต่งนะครับ เป็นหม้อน้ำแต่ง แล้วก็มีปั๊ม ตัวหนึ่งนะครับ เจ้าของรถเข็นรถจะเอามาโชว์เลี้ยวมาล้าง นี่มาแล้วคันหนึ่ง คันนี้มันขี่ได้ไหมครับ ขี่ได้ไหม
ยังรอกล่อง
ล้อกล่อง
ทำหัวฉีด
อันนี้คือล้อนะครับ เอามาล้าง รอหัวฉีดนะครับ ถ้าหัวฉีดใช้ได้ก็ ขับได้
ตัวนี้ขาดกล่องอย่างเดียว
โห คันนี้ขาดกล่องอย่างเดียว โซ่มีแล้วครับ โอ้ย ท่อแหลมไว้ เดี๋ยวค่อยมาดูคันนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวมาดูรถสนามเขาก่อนนะครับ โอ้ยาง ล้อหน้านี่ สุดยอดเลยเล็กสุดๆ 45/90 ดูซี่ครับ ดุมหน้าเล็กนิดเดียวครับ นิดหนึ่ง แล้วก็ มาดูชุดหน้ากันครับ นี้ผมไม่ค่อยเก่งนะครับด้าน รถแข่งเท่าไหร่นะ ชุดหน้าก็ไม่มีอะไรครับมีพวกสวิกนะแล้วก็เป็น แฮนด์จับโชคนะครับนี่แฮนด์จับโชคแล้วมีการสะบัดด้วยนะตัวหนึ่ง การสะบัดมันไม่มียี่ห้อเนี่ย ใช่ไหมพี่
ของแม็กซี่เปียงมั้ง
ฮะ
ของแม็กซี่เปียง
แมกนีเซียมนะโอเค อันนี้รถพี่เองเลยใช่ไหมครับ
รถ PM
รถพี่เอ็มโอ้โหเอามาล้างให้โอเคโอเคครับ
รถสนามเว้ย
รถสนาม สนามไหนเนี่ย แล้วก็นี่ครับมีเกียร์โยงนะ ไม่มี ฝั่งนู้นเบรกไม่มีฝั่งนี้มีขาเกียร์ด้วย
ได้เบาครับใช้เบรกหน้าอย่างเดียว
อ๋อโอเค เบรกหน้าก็เป็น ปั๊มเบมโบนะครับ ของแท้ไหมเนี่ย
แพ้ครับ
แท้ใช่ไหม
ตัวผีเสื้อ
ตัวผีเสื้อ นี่ครับ เจ้าของรถบอกแท้นะก็แท้นะ โอเค อันนี้พันไว้ทำไมครับเนี่ย
กันน้ำเข้ากล่อง
โอ้กันน้ำเข้ากล่องพวกคาบูนะ โอ้ ข้างหน้านี่ก็เป็นถังน้ำมันครับน้ำมันเติมอยู่ข้างหน้านะ คือปั๊มไอ้ถังเดิมอยู่ตรงนี้ไม่มีแล้วนะครับถอดออกเปิดไม่ได้ตรงนี้เปิดไม่ได้ นี่ดูครับดูกองน้ำมันนะโอ้โหเต็มเอียดเลยครับนี่ เต็มเอียดเลย สภาพมันก็ไม่เหมือนรถใหม่เนาะแต่ว่ามันเป็นรถใช้งานนะ มันมีอารมณ์แบบว่าดุๆครับ ไม่ต้อง อะไรเทพมาก แค่นี้ก็หล่อได้แล้ว นี่ยางหลังก็เป็นยางสนามครับ โอ้ดูดุมหลังครับนี่มันดุมจักรยานหรือเปล่าครับ
ใช่ครับจักรยาน
ดุมจักรยานเลยนะ ใช่ป่ะ โอ้โห
ไล่เบาหมดเลย
ไล่เบาหมดเลยอาศัยความเบานะครับ โอ้ชอบท่อปลายปืนมากเลยครับ นี่ โอ้ ซี่ข้างหน้าก็เหมือนกันข้างหน้าก็คงเป็นของจักรยานเหมือนกันครับ แล้วก็นี่ไล่เบา ดิสหน้าด้วย ไล่เบาดิสหน้า นะครับ หน้ากาก ชิวหน้าก็ปิดทึบครับแล้วก็ ติดสติกเกอร์ไว้ ไฟเฟยไม่มีแล้ว
เปิดข้างเดียว
สตาร์ทนี่มันจะลั่นไหมเนี่ย สตาร์ทนี่คงลั่นบ้านเลยครับ อ้าวเดี๋ยวมาดูโซนิกครับหลุดแล้ว เดี๋ยวมาดูโซนิกบ้าง โซนิกคันนี้ขาดกล่องครับขาดกล่องอย่างเดียว นอกนั้นใช้ได้หมดเลย สแตนหัก คันนี้ก็ไล่เบาเหมือนกันนะเป็น ดุมเนี่ยจักรยานเหมือนกันครับ เนี่ยโซนิกคันนี้นะ
โอเพ่นเครื่องท่อนล่างโซนิกท่อนบนของ CBR 150
โอ้ อะไรนะครับขอมาอีกทีนึง
ท่อนล่างโซนิก
ท่อนล่างโซนิกคือตัวนี้
ใช่แต่ชุดบน CBR ชั
ชุดบน CBR ชั
ก14ลูก
ก 14 ลูก
72
72มันหนักอยู่นี่ผม
ตอนแรก
เมื่อกี้ไม่ได้ดูครับเมื่อกี้ดู ปลอกลูกสูบนี่มันยืดขึ้นมา โอ้ยืดเยอะเลยเนี่ย
เสื้อหรอเขาเรียกเสื้อหรอเสื้อ
แล้วก็จะมีพวกน็อตนี่ครับน็อตทองแล้วก็ไล่น็อตไปนะ
หน้าทองทั้งคำ
คือรถไม่ได้แบบ ทำแบบ เงาเงาอะไรนะแต่อาศัยเน้นไปแข่งตามสนามอะไรเงี้ยนะ ข้างหน้าก็ไล่เบาครับโซนิคคันนี้ดูเป็นดุมสีชมพูนะครับ ดุมสีชมพู พวกปั๊ม พวกจานเบรกนี่ไล่เบาหมดเลยแล้วดูทางล้อครับล้อนี่มันขอบ เท่าไหร่อ่ะ อันนี้ไม่เห็นเล็กมากเลย
ขอบ 17
ขอบ17นี่มันยังขอบ17อยู่เนี่ยเปล่ายางเนี่ย มันเล็กมากเลยครับ ลมเริ่มก็ยังมีนะครับ
หน่อยจะดัง
เดี๋ยวมาฟังเสียงสักหน่อยนะครับว่ามันจะติดไหม อุ้ยติดเฉยเลยอ่ะ ขอเบิ้ลนะครับ โอเคครับ ดับเลยก็ได้โอ้โหเสียงสุดยอดครับ เดี๋ยวชาวบ้านเขาจะด่าเอาฟังแค่นี้นะครับเอา นิดๆหน่อยๆพอนะครับโอ้โหก็ เสียงกับรูปเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะครับผมดูสภาพนึกว่ามันจะไม่ติดแล้วนะ แต่ที่ไหนได้ครับ ใช้ได้ใช้ได้สุดยอดเสียงนี่เครื่องแน่นเปี้ยเลยครับ
ไม่สตาร์ทรอกล่อง
ถ้าขี่สักรอบ
จอดยาวเลยอ่ะ
จอดยาว
ตอนแรกรถใช้คาบู
อือฮึ
กระแสหัวฉีดมาแรงก็เลยทำหัวฉีด
อันนี้ยังมีในบ้านอีกไหมครับ หมดแล้ว <laughs> โอ้นี่คันนี้ไล่ทองหมดทั้งคันเลยนะครับ นี่ก็ทองนะ นี่ก็ทอง รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนี่เขาก็จะใส่เป็นทองหมดนะครับ โอ้โหเหมือนแฮนด์จักรยานเลยครับผม เบรกเบิก เบรกหน้าเบรกหลัง เบรกหลังไม่มีครับไล่เบา มีแต่เบรกหน้า สุดยอดครับ เดี๋ยวน้องก็กำลังขัดล้าง หลังจากไม่ได้ขัดมานาน แล้วกล่องเดิมมันไปไหนอะครับ
ไม่ใช่รถมัน ทำคาบูมา แต่ตอนนี้แปลง
รถมันทำกระบูมาทีนี้ไปเปลี่ยนเป็นหัวฉีดเพราะว่าเอา
ใช่แปลงไป
ลูก CBR 150 มาใส่
แม่ที่จริงคาบูมันก็ได้อะแต่เพราะว่า
เฮ้ย
หัวฉีดมันแรงฝ่าเพราะมีกล่
หัวฉีดมันแรงกว่า
องช่วย
ก็เลยตอนนี้ก็เลยรอกล่องไปก่อน โอเคครับ ก็มีโอกาสเดี๋ยวจะได้มาดูความแรงของคันนี้นะ ท่อนล่างนี่เป็นของโซนิกนะครับ ท่อนบนนี่เป็น ของ CBR 150 เนาะ
ใช่
ลงสนามได้อย่างเดียวขี่ข้างนอกก็โดนยึดเลย
ขี่ข้างนอกไม่ได้เลยไหมครับ
<laughs>
มันมีทะเบียนมีอะไรไหมรถพวกนี้
มีพร้อม รถพร้อมหมด
โอ้ทะเบียนมี
<laughs> มีแต่เดี๋ยว
แต่ถ้าขี่ข้างนอกก็อาจจะเสียงดังหน่อยอะไรอย่างนี้
เสียงดัง
เพราะว่ามันเป็นรถสนามนะครับ แต่ว่าโดนจับมาก็ยังโดนแค่พวกท่อดังเนาะ ส่วนควบไม่ครบนะครับ แต่ถ้ามันไม่มีทะเบียนแล้วมันยุ่งยากลำบาก
ไม่มีทะเบียนไม่ให้เล่นเลยไม่ได้
ไปอีก ไม่ได้นะครับ
ยุ่ง
มันยุ่ง ถ้า
รถนี้ไม่ไปไหนก็ต้องกระทุกไปนะ ตอนลงสนามอย่างเดียว เราวิ่งบนถนนนะฟับอ่ะ
<laughs>
ไม่มีไม่ครบเลยไอ้เนี้ยอุปกรณ์ไม่ครบมีแต่ทะเบียน
แต่คันนี้ก็ไม่ใหม่มาก แต่ก็ถือว่า ทำไว้ขี่ในสนาม
เล่นอะไรวะอาจารย์เนี่ยเป็นเลี้ยวไม่ค่อยมีแข่งนอกนะโดยมากลงสนามหมด
แล้วไปแข่งที่ไหนกันครับเนี่ย
มีสนามอะไรในเวทตรง
พนม
พนม
พนมสารคาม
ของ5
คลอง5ก็ไป
ของ14 แล้วก็
คลอง 14
เทพนคร
ขอให้ได้ลงสนามก็พอ ชนะ แพ้ชนะไม่ว่า
ที่ตำรวจเขาก็จัดแต่ก็ไม่ให้มันเล่นข้างนอกนะ
ครับผม
<laughs> ดีเหมือนกันเนี่ย
โอเค ก็ถือว่า สุดยอดครับ พอล้างแล้วก็ดูดีนะโซนิคคันนี้
เป็นหลายเดือนละ
ถ้าประกอบทำเป็นรถทัวริงเนาะ
ใช่
คงจะแหลมเลย
คืออันนี้ลงทัวริงไม่ได้ฮะ
ฮะ
นี่ต้องลงโอเพ่นเดียว
<laughs>
ลูกใหญ่ชักยาว
มันจะขี่ไปออกทริปอย่างเงี้ยไปเที่ยวอย่างเงี้ย ไม่รอดนะรอดไหม
ก็คือคิดว่าก็เหมือนแบบ เราทำผิด เราเหมือนเครื่อง CBR
อ่าฮะ
200 250เลย
อือฮึ
แต่เราแค่ขยายลูกสูบ
อืม
เราไม่ได้เอาเครื่องมาใส่ แต่ตอนนี้ก็มีคนเอา หัวของ200มาใส่
อือฮึ
ก็วิ่งได้ปกติ
300มีไหมมีคนยังไม่เห็นมี
ใหญ่เกินนะใหญ่เกินใส่ไม่ได้แท่นเครื่องใหญ่ต้องแปลง
ใหญ่เกินเนาะ มันหนักอะไรอีกเนาะโอ้โหน้ำหนัก
แค่200นี่ก็
โอ้โหเต็มเอียดเลยอะ <laughs> ล้อ
แต่ถ้าเครื่องเดิมๆ เครื่องเดิมๆของ200เขาว่าไม่แรงนะ
อือฮึ
ก็เลยทำอย่างนี้ดีกว่า
แล้วก็วิ่ง150ไป
150แต่ก็จริงน่าจะแซงเครื่อง200ได้
ใช่เพราะมันเบาเนาะตัวรถมัน
ทั้งเบาทั้งลูกสูบก็ใหญ่กว่า
อือฮึ แล้วฝานี่ทำไมไม่ไปยิงทรายครับหรือเน้นเดิมๆเน้นแบบสภาพเก่า
ใช่คือแบบ เหมือนรถก็เก่าอะไรแต่วิ่งดีวิ่ง
ๆอ่า แต่วิ่งดีเราไม่ต้องเอาแบบว่าต้องไปทำสีดีๆไม่ต้อง
ไม่ใช่ แบบเก็บแค่ดูให้มันดูดีหน่อย
ดูให้มันดูดี
ใช่ เขาเห็นอะไรเงี้ย
อ่ะฮะ
รถไม่น่าแรงอะไรเงี้ย
รถไม่น่าแรงเลย
แต่เวลาลง
แต่แรง
ใช่
มันก็ดูกันที่ตรงนี้ไม่ได้เนาะ
ใช่
บางทีรถใหม่ๆก็ไม่แรง
สู้รถเก่าๆไม่ได้
ใช่ อันนี้ก็เก่าคือเน้นพวกอะไรเดิมๆเนี่ยดูดิสีพวกเสื้อพวกอะไรไม่เห็นต้อง พ่นใหม่เลยใช่ไหม
ใช่
เนี่ยครับยังเป็นสีเดิมๆอยู่เลย เขาก็ไม่ได้มีการดัดแปลงหรือพ่นให้มันสวยงามขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ กันสะบัด ใช้งานได้จริงครับ สวย
วิ่งเล่นไม่ได้เลย รู้เหรอ นี่ไปเรียนไง